นั่น เอฟ ซี เรื่อง ไปโรงเรียน เอ๊ะวันนี้เช้าแล้ว ฮัน แล้วนี้เราก็ทำอะไรเนี่ย แม่คะ มีอะไรจ้ะลูก วันนี้ วันนี้ต้องเรียนวิชาอะไรมาบ้างคะ ก็ไป จัดตารางสอนของตัวเองสิ ค่ะ เออ เสร็จแล้ว จัดตารางสอนเสร็จแล้ว มาค่ะ แม่หนูขอไปโรงเรียนก่อนนะคะ จ้ะ วันนี้จะขับอะไรดี ขับปั่นจักรยานนี่ไปโรงเรียนแล้วกัน โรงเรียนทำไมอยู่ไกลเนี่ย โอ้เย โอ้เย โอ้โอ้เย เฮ้ย ต้องขับหนึ่งสองสามชั่วโมงกว่าจะถึงเลยเหรอเนี่ย ยิ่งเจ็ดโมงเช้าอยู่ โอเคมาถึงโรงเรียนแล้วดี เฮ้ย ขับมาไกลเหลือเกินเนี่ย อืม ป่านนี้เพื่อนน่าจะรอแล้วมั้ง โอเค มาถึงแล้ว เฮ้ย ครูไปไหนเนี่ย โอ้โห เพื่อนมากันหมดแล้วเนี่ย อ้าว เด็กหญิง ทำไมวันนี้มาสายคะ เฮ้อ นี่ว่าเมื่อคืนหนูลืมจัดตารางสอนค่ะ โอ้โห ยิบเปื่อยลูกเอ้ย ทำไมเธอลืมจัดตารางสอนมันเนี่ย ก็จัดงานไง อ๋อเหรอคะนักเรียน วันหลังอ่ะ นักเรียนจัดตารางสอนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ โอเคค่ะ เรียนวิชาคณิตนะคะนักเรียน หยิบสมุดภาษาไทยแล้วเปิดหน้าไปที่แปดสามเลยค่ะ โอเค เฮ้ย เรียนการบวกเลยเหรอเนี่ย โอเค โอเค เตรียมตัววิชาค่ะ ไปเรียนห้องนู้นนะคะ ค่ะ เชิญนั่งที่ได้เลยค่ะนักเรียน ครูคะ วันนี้สอนวิชาภาษาไทยไหมคะ สอนสิคะ จะสอนยังไงคะ เอานักเรียนไปเรียนห้องนู้นเลยจ้า ครับ ค่ะ ต้องมาเขียนอีก กค ย่อมาจากอะไรคะนักเรียน เฮ้ย ต้องเขียน ห้าชั่วโมงผ่านไป เสร็จแล้วค่ะอาจารย์ เอามาส่งคนที่โต๊ะเลยค่ะ ค่ะ โอเค เฮ้ย เรียนวิชาภาษาไทยเสร็จ กลับมาห้องที่เดิมต่อ โอเค วิชาต่อไปนั่นก็คือ ภาษาอังกฤษค่ะ เขาเรียนห้องไหนกัน อ๋อ เรียนห้องนี้ครับ Please stand up ดืด โอเคนะคะนักเรียน Please stand up แล้ว อ้าวทำไมเพื่อนไม่บอกกันล่ะ เฮ้ย ตกลงเรียนวิชาอะไรกันแน่เนี่ย อ้าวพูดมีหัวหน้าเหรอคะ ไม่มีค่ะ อ๋อเหรอคะ อะไรเนี่ย เองนั่นแหละเป็นหัวหน้า ใครฉันไม่ได้เป็นซะหน่อย Thank you teacher ฮะ พูดถึงนี่แล้วเหรอ ทำไมไม่ได้ยินเลยไอ้หูแว่วนั่งลง โอเคก็ได้ อานักเรียนหยิบสมุดภาษาอังกฤษขึ้นมา อยู่ที่ครูค่ะ เอามาแจกสิ ใครที่ได้แล้วเขียนวันที่นะคะนักเรียน ค่ะ โอเคตืดอ่ะ นี่เลยค่ะ ให้ทำใบงานนะคะ ลอกตามนี้แล้วก็ลอกใส่สมุดเลยค่ะ นักเรียน ค่ะ หกชั่วโมงผ่านไป เอานักเรียนเอาการบ้านมาส่งได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ เอาการบ้านมาส่ง นี่ไงค่ะ อ่ะ ส่งหมดแล้วนะ หัวหน้าบอกค่ะ Please stand up. Thank you teacher. Goodbye Goodbye ค่ะคุณครู พรุ่งนี้มาสอนใหม่นะคะนักเรียน ถึงเวลาเที่ยงกินข้าวแล้ว ต้องไปกินห้องนู้นสินะ นี่ไง โห อุ้ยมีแต่เด็กเล่น เฮ้ย แล้วฉันไม่มีที่นั่งกินข้าวด้วยนะ บ้าหรือเปล่า วิชานี้มันคือห้องพละ ห้องกินข้าวอยู่นู่น อ๋อ โทษที โทษที ลืมลืม ไป โอเค